กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้านะพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเด้อ ทั้งทุกเอฟซีทุกๆท่านทุกๆภาคก็เด้อ บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย ก็เอฟซีทางอันนนท์แถวขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวเบน นี่ก็พ้อกับพระเอกช่องคือเก่าพี่น้อง กับแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องลุงหำ บิดๆแฮงๆให้ลุงเบิ่งด้วย
บ่ สบายดี
พบกับแม่ใหญ่เขียว
พี่น้อง กับทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านพี่น้องเด้อ สบายดีเอฟซีอาเต้แม่ใหญ่เขียวกับแม่นเนาะ มอบให้หลานชายแหละ ก็อยู่ดีมีแฮงทุกท่านนะพี่น้องเด้อ ยังคือเก่าเลย แม่ใหญ่เขียวฮักแพงคือเก่าพี่น้องเอ้ย กูมื้อมอบให้หลานชายแล้ว ถ้าเบนแหละเป็นผู้ดำเนินต่อพี่น้องเนาะ ก็ให้เป็นกำลังแรงกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปาอย่าไล่อันหลานชายแม่ใหญ่เขียว ถือว่าเบิ่งอันติดตามมันเท่าอันเบนก็คือติดตามแม่ใหญ่เขียวคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
โดยจังได๋ก็บ่เบนก็มาถ่ายแม่ใหญ่เขียวคือเก่าเลยพี่น้อง
การเห็นแม่ใหญ่เขียว
ได้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ซ้ำซอกแม่ใหญ่เขียวคือเก่าอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่ให้ปาให้ไล่กัน แม่ใหญ่เขียวก็ยังคิดฮอดเอฟซีทุกท่านอยู่ที่เข้ามาคอมเมนต์กดติดตามแม่ใหญ่เขียวตลอดตะกี้เนาะ จนถึงปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ย ละก็เรือมานำแม่ใหญ่เขียวกะขอบคุณทุกท่านเด้อที่มาซบช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวผ่านมา ก็ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านพี่น้องเอ้ย
สาธุ
มั่นยืนรุ่งเรืองทุกท่านพี่น้องเอ้ย ก็พบแบบว่าตะกี้เนาะ มีแม่ใหญ่เขียวนั่นเป็นคนถ่ายคลิปเนาะ บาดนี้กะเห็นตัวจริงไหม อาจจะซะ มีตะกี้นะ มีแต่เสียงปากเสียงเว้า บางคลิปก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้เสียงจริงใจจริงจากแม่ใหญ่เขียวโลดพี่น้องเอ้ย
จากหลานเป็นคนถ่ายพี่น้อง หลานเป็นคนถ่ายก็สิเห็นหน้าแม่ของแม่เขียวพี่น้องเอ้ย
มีเห็นแต่อัน
เห็นแต่ยินเสียงเว้าของเพิ่น
พี่น้องเนาะ
พี่น้อง
บาดนี้กะแม่ใหญ่เขียวก็มอบให้หลานชายแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้นะ อย่าลืมอย่าพลาด อย่าลืมมันหลานชายแม่ใหญ่เขียวเด้อ ถ้าเป็นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงแรงกำลังใจเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถ้าเป็นทุกๆวันเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อวานเฮาขึ้นเซโนบ่มีคนมาสั่งปูนบ่อาวาน
บ่ บ่ได้มี วานนี้สมอยได้
โดย
คนมาสั่งปูนวานนี้นะ
และมีคนมาสั่งหยังก็โทรบอก โทรบอกหลานได้
มาสั่งปูนแล้วก็อาสิโทรบอกดอก
โดย โดย เดี๋ยวสิพาเขา
ฝากถึงน้องเนาะ น้องอันอยู่ทางขอนแก่น นนท์ น้องโต้ง น้องเจี๊ยบ ก็ยังแม่ใหญ่เขียวก็ยังคิดฮอดคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย แต่บาดนี้ลูกสาวเบสเนาะ ทางสารคาม เพิ่นทักมาว่าแม่มอบอันซ่องให้อ้ายเบน แล้วกะบ่ได้ตั้งซ่องใหม่บ่ แม่นั่นสิตอบลูกไป แม่บ่ได้ตั้งลูกเอ้ย แม่นั่นมันบ่มีโอกาสจะสิมา บ่มีโอกาส บ่มีเวลาเนาะ สิมาถ่ายคลิปคือเก่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่า แม่ใหญ่เขียวน่ะอยู่แต่ฮ้านพี่น้องเอ้ย ลูกสาวหาเวียกให้กะแม่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไส บาดนี้กะแม่สิตอบลูกอันให้ฟังให้ชัดแจ้ง ให้จะแจ้งว่าซะซะ แล้วกะทุกคนที่เป็นกำลังใจแม่ใหญ่เขียวแต่ภูเก็ตเนาะ แต่ละจังหวัดว่าซะซะ
ทุกจังหวัดก็ว่าแม่นเนาะพี่น้อง
ในประเทศไทยก็ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขคือเก่า ให้เป็นกำลังใจบ่าวเบนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้ปาให้ไล่ว่าซะซะ แม่ใหญ่เขียวก็บ่มีหยังหลายเนาะ ถ้าว่าแม่ใหญ่เขียวเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิดเท่านั้นแหละลูกเอ้ย
หลังจากนั้นก็มาพบพ้อพระเอกซ่องเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นั่งเล่นนำมัน ไอ้น้องอาเต้
อัน
สบายดีแน่น่ะ เพิ่นคิดฮอดมัน สบายดี
สบายดีป้าลุงเห็นไหม บักหำกินข้าวกับหยัง บอกป้าลุงดู บักหำกินข้าวแล้วบ่
บอกหน่อยลูก อ้ายกินข้าวแล้วค่ะ อ้ายกินข้าวกับปลาเนาะ นั่งเล่นนำเพิ่นก็อยู่
ยังดีคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ได้พบพ้อกับน้องอาเต้คือเก่าแล้ว ที่บ่าวเบนเป็นคนถ่ายนะพี่น้องเนาะ
มาอยู่นำเพิ่นคู่มื้อ มาขายเครื่อง
แม่น้องเวกก็มาขายเครื่องนำเพิ่นพี่น้อง มาเฮ็ดหยังซอยแม่เขียวนะพี่น้อง ซึ่งสิเป็นของอาของบ่าวเบนนั่นแหละ
โตจริงแฮงอุ้ยลุยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหยอกกับหลานแต่ละมื้อ โตจริงแฮง
เพิ่นดื้อ
ตักตันอยู่
น้ำหนักเพิ่นก็เป็น 33 โลแล้วเนาะพี่น้อง ขึ้นไปนับมื้อได้พี่น้อง น้ำหนักเพิ่น
เฒ่าเฮาเด้
เฒ่าบ่หำนะ เฒ่าบ่หำไปเวียก
ไม่ไป
เออ จักหน่อยเฒ่าก็มา บักหำสิไปบ่กับเฒ่า นำเฒ่าไปบ่
อยากไป โดยค่ะ
ไปบ่ ไปเบิ่งลิงนำลุงไปบ่
โดยค่ะ โดย
โดย
เก่งมาก สบาย สบายดี
สบายดีป้าลุงนำไว้
อ้ายแว็ก อ้ายแว็กยังอยู่เฮือนอยู่ อ้ายแว็กยังบ่ได้มา
ป้าลุงยังคิดฮอดอ้ายเต้นั่นน่ะ สบายดีป้าลุงไว้ ลุงสิพาไปเบิ่งลิงไว้ เออ กับอ้ายแว็กพร้อม
โอ้ย อ้ายแว็กก็ไปแหละ ชวนขี่รถน้องอาเต้ไปรถแล้ว
สบายดีป้าลุงไว้ ลุงสิพาไปเบิ่งลิงไว้
ลุงขี่ทางหลังโดด
เออ ลุงสิให้ขี่ทางหลังหั่นแหละ
อันนั้น
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โอ้ย เก่งอีหลี เออ ลุงสิพาไปเบิ่งลิงเลย เก่งนะนี่ บักหำสิไปไสอีกบัดนี้ เข้าไปหยัง
เข้าไปขายเครื่อง
เข้าไปขายเครื่องซอยไผ
สิสาขึ้นมาหยัง
เออ เพิ่นดื้อพี่น้อง มาชมให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นปั่นรถจักรยานเพิ่นมานอกเลย บิดดูหา บิดให้ลุงฟังดู เสียงรถน่ะ บิดให้พ่อแม่พี่น้องฟังดูหา เอ้ย ผู้พี่น้องเอ้ย รอบตัดดู รอบตัดดู เฮ็ดจั่งใด รอบตัดนะ เอารอบตัดให้ลุงฟังดูหา ให้เอฟซีฟังดู บิดได้ไหม เป็นบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง มีลมๆ เย็นๆ บรรยากาศก็ดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย อันเบิ้ลรถให้อ้ายก้าวฟังดู ระวังล้มเด้อ ระวังล้ม บิดรอบตัดพี่น้อง ยกล้อดู ยกล้อเป็นบ่ ยกล้อเลยพี่น้อง ยกเลยพี่น้อง โอ้ย เก่ง เก่งอีหลี โอ้ย เก่งอีหลีพี่น้องเอ้ย พระเอกช่อง ช่างหยังก็เฮ็ดได้พี่น้อง
ก้าวมานั่น
ก้าวจังได๋ก้าวก็มาเล่น บักหำบิด บิด เอิ้นไอ้ก้าวด้วย
ไอ้ก้าวมาเรา
ไอ้ก้าว ไอ้ก้าวมาเล่นอาเต้แน่
หลานยกล้อบ่นะลูกฮะ เออ ยกล้อให้พ่อแม่พี่น้องนะเบิ่งได้ส่งลูก
ก็เอานั่น
อ่ะ บิดอีก บิดอีก รอบตัดนะ บิดอีก บิดอีกเลยพี่น้อง
อีกก็เอา
อ่ะ หมอบ หมอบนิดหนึ่ง ซ้ายหมอบดู เป็นบ่ซ้ายหมอบนะ น่ะ
ไอ้ก้าวมาไป ไอ้ก้าวมาเลยพี่น้อง ซ้อนท้ายเด้อ ป้าลุงไอ้ก้าวเอาดูลูก แสดงความกล้าหาญลูก
นั่น ไอ้ก้าวมาเล่นนำเพิ่นแหละพี่น้อง ไอ้ก้าวสบายดีป้าลุงนะแม่
อวยนะ มันเด้อ อวยมันเด้อ อย่าละ รถใหญ่มาแล้ว อุ้ย ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นลูกหล่ะ ปบขี้ฝุ่น
ปบฝุ่นเลยพี่น้องเอ้ย พระเอกช่องปบฝุ่นเลยพี่น้อง หลังจากแล้วก็มีคนมาสั่งปูนพี่น้องเอ้ย ซึ่งบางคนมีสั่งปูนให้แม่เขียว แล้วก็บ่าวเบนสิได้ไปส่งให้แม่เขียวพี่น้อง
หลังจากเขียวหาเหือหาแฮงหลานชายเพิ่นไปส่งปูนให้พี่น้องเอ้ย 20 สอบ
หมู่บ่าวเบนนั่นแหละพี่น้องมาสั่งโตนหนึ่งพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็
ไขประตูแน่ จะเข้า ถอยหลัง ตี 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 ตี
ตี ตี พี่น้อง เป็นตาเลี้ยว อันเบิ้ลดูหา เบิ้ลดูหา อาเต้เอ้ย อันบิดให้ดู รอบตัดให้ลูกฟังอีกดูหาลูก
ไปบ่
เพิ่นบ่บิดเลยพี่น้อง
ระวัง
สบายดีพี่น้อง มาพบแม่ใหญ่เขียวคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่เขียวเป็นตากล้องให้หลานชายพี่น้องเอ้ย หลานชายสิไปส่งปูนเนาะ ส่งปูนแหละ รถกะติดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นรถบุญยู้คักเนาะพี่น้องเอ้ย ซื้อรถใหม่แม่ใหญ่เขียว หากเป็นรถเก่าของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย พอดีลำบากกากกำเนาะพี่น้องเนาะ คันฮู้จักแบบสิบ่เอาซ้ำ
สบายดีพี่น้อง บ่าวเบนกำลังว่าสิไปส่งปูนให้แม่เขียวพี่น้องเอ้ย
ยังแปลงรถแปลงรางอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้พี่น้อง มันไฟแบตเตอรี่มันเบิด แต่ว่าแม่นพี่น้อง มันสตาร์ทได้เทื่อหนึ่งสองเทื่อ แต่มันแบตก็เบิด ต้องมาตากให้ ตากแดดให้
ให้มันสิอุ่นๆ ซะก่อนบ่ เอาไฟเด้อบ่าวเบนเอ้ย เอาไฟมาดังสุมสิสุมๆ ใส่เด้อ
เผาเลยเนาะ
เออ มาเผาซะก่อน อย่างมัน พี่น้องเอ้ย สมมาพอควร พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวกดคลิปแม่นี่ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเบนนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆ ท่าน สาธุ สบายดี บ๊ายบาย